ค่ะ ก็ ระบบนะฮะในส่วนของเรื่องของการรับน้องการดูแลน้องของคณะวิศวกรรมศาสตร์จริงๆมันเป็นประเพณีที่มีกันมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับต้องบอกยุคนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นที่52แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศในเรื่องของพี่ๆที่เขาดูแลน้องนะครับจะเห็นจากสภาพเนี่ยนะครับหลังจากที่อันนี้เราต้องถือว่าเป็นการรับน้องครั้งแรกเราเรียกว่า first cheer นะฮะ first cheer เนี่ยก็คือก็จะมีบรรยากาศที่เอาน้องเข้ามาที่หอประชุมแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยนะครับก็จะไปมีการสอนนะครับมีการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมนะครับสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะฮะในกลุ่มของน้องๆวิศวะนะครับระบบการเชียร์เดี๋ยวนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นการสร้างความสามัคคีนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศนะฮะให้เห็นถึงวัฒนธรรมต่างๆของชาววิศวะการอยู่ร่วมกันการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับตอนนี้เนี่ยระบบ ในการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นไปในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจะมีจุดนะฮะที่เราต้องบอกว่ามันจะต้องแสดงถึงความมีพลังนะฮะวิศวะเนี่ยนะฮะเวลาเราจะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องอาศัยความสามัคคีการสร้างความสามัคคีก็คือให้น้องร้องเพลงนะครับมีระบบอะไรต่างๆเนี่ยที่พร้อมเพรียงกันนะฮะอันนั้นก็คือเป็นระบบที่เราสร้างกันมาตั้งแต่แรกนะฮะส่วนระบบที่เรียกว่าจะต้องเป็นระบบโซตัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยระบบนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันเริ่มมันจางไปหมดแล้วเราจะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราดูแลน้องๆด้วยเหตุด้วยผลเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะเขาเป็น Gen Y หรือว่าเป็น Millennium เป็นอะไรต่างๆกันแล้วเนี่ยนะฮะรุ่นพวกนี้เนี่ยเราต้องคุยแล้วก็อธิบายเขาด้วยเหตุด้วยผลว่าระบบการเชียร์เนี่ยทำเพื่ออะไร นะฮะเราเน้นเขาชัดว่านี่คือการสร้างความสามัคคีแล้วก็เป็นอะไรที่เขาจะต้องทำงานร่วมกันให้ได้ความสามัคคีและพร้อมเพรียงกันก็เป็นกุศโลบายซึ่งกุศโลบายตัวนี้เนี่ยมันจะถูกถ่ายทอดจากพี่ไปสู่น้องต้องเข้าใจตรงกันแล้วระบบเนี่ยการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับอย่างเวลาวันนี้นะฮะวันนี้จะเป็นวันเหมือนกับวันประวัติศาสตร์เลยของน้องที่เข้ามาเวลาน้องที่เข้ามาปั๊บแล้วเนี่ยนะฮะ first cheer เนี่ยนะฮะพี่ๆนะฮะเราจะเห็นว่าพี่ๆเยอะแยะมากเลยก็จะมาช่วยดูแลน้องๆนะฮะเราต้องบอกว่าพี่ๆเนี่ยเขามองว่านี่คือน้องเขานะครับเขาก็จะมาอย่างนี้กันเป็นประเพณีทุกปีของชาววิศวะลาดกระบังนะฮะพี่ๆเนี่ยจะเดินแถวยาวมากเลยนะครับแล้วน้องๆออกมาเนี่ยพี่ๆก็จะมีการซื้อขนมนะฮะซื้ออะไรต่างๆนะครับเอามาเพื่อเตรียมไว้ให้น้องๆนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่มันต้องบอกว่าวัฒนธรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องบอกว่าน้องๆนะฮะน้องๆเข้ามาเนี่ยเขาอบอุ่นที่สุดแล้วที่อยู่วิศวะลาดกระบังเขาเข้ามาเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นมาเนี่ยนะฮะ First Cheer ก็จะเป็นบรรยากาศที่ เขาจะไม่ได้เห็นภาพว่าการเชียร์เนี่ยเป็นการกดดันเป็นการอะไรรุนแรงแต่จริงๆแล้วมันเป็นความอบอุ่นมันเหมือนการดูแลกันระหว่างพี่ๆน้องๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศแบบนี้นะฮะมีการหลั่งไหลของพี่ๆนะฮะขนาดมีฝนตกนะฮะก็เตรียมร่มไว้แล้วคอยดูแลน้องๆที่เดินออกมานะฮะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่ชาววิศวะลาดกระบังเนี่ยนะครับเราดูแลแล้วเราให้ความอบอุ่นระหว่างพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของความสามัคคีมากๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราจะต้องกลมเกลียวและสามัคคีกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดดึงนะครับที่เราบอกว่ามีวันนี้แล้วก็กลายมาเป็นประเพณีว่าพี่ต้องมานะครับน้องข้างในนะฮะ 1,500 คนแต่พี่ข้างนอกรวมกันแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยคนรวมกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คน นะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรมในเรื่องของ First Cheer นะครับในครั้งนี้ค่ะ
ตื้นตันใจมากค่ะ
ยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื้นตันใจมากพี่ๆทำให้ขนาดนี้อะค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนคณะวิศวะ
มันมีชื่อเสียงแล้วก็ดีด้วยค่ะ
ชอบที่มีการรับน้องแบบนี้ไหมคะ
ชอบค่ะชอบค่ะอบอุ่นมากค่ะ
โอ้ยพี่ๆน่ารักมากเลยค่ะประทับใจมากแล้วก็แบบข้างในบูมกันดังมากเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนคณะวิศวะ
ค่ะอะไรนะคะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนคณะวิศวะ
อ๋อก็วิศวะที่นี่เก่งมากค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจที่ได้เข้าที่นี่ค่ะ
ก็ปลาบปลื้มมากครับแบบออกมาจากห้องประชุมแล้วรู้สึกตกใจอย่างบอกไม่ถูกครับว่า อะไรกันก็สนุกดีครับ ครับ ก็จริงๆชอบตั้งแต่เด็กอะครับเพราะว่าอยากเรียนวิศวะตั้งแต่เด็กแล้วก็สอบติดด้วยครับที่แรกภูมิใจ ก็ดีครับชอบมากครับ จากอยากกดได้ว่ากดดันจากห้องเชียร์มาก็มาถึงนี่ก็ รู้สึกแบบ คนละ feel กันเลยอะครับ ก็ ไม่อะครับก็คือถือว่าโอเคอะครับ คือประมาณว่า โอเคในเชิงที่ว่า คือประทับใจครับเป็นความประทับใจอย่างหนึ่ง ครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะตื่นเต้นไม่รู้ซื้ออะไรให้น้องไม่ถูกเลย แล้วก็ดีใจที่ ปีนี้มีน้องแล้วก็รู้สึกว่า เราดีใจที่เรามีเขามีน้องเหมือนที่ว่าปีพี่ปีก่อนๆให้เรามาอย่างเงี้ย